สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กันทยาจะพาพี่น้องมาตำป่นส่วนพี่น้องมาตำป่นเห็ดกัน เห็ดอีหยังคือมาเบิ่งกันเลยจ้า เห็ดตะไคร้พี่น้องเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้เด้อนี่เห็ดตะไคร้ย่างมืออันนี้อันนี้ย่างมาย่างแล้วนี่เก็บมาได้ล่างแล้วก็มาย่างพี่น้องนี่ แต่ขั้นแรกเฮาเฮาสิตำป่นปลาก่อน ตำปลาก่อนพี่น้องตำปลาให้มันแหลกๆก่อนเพราะว่าปลานี่มัน เป็นกลางเนาะเป็นกลางหลายเดี๋ยวเฮาตำปลาก่อนเนาะเนื้อปลาตำปลาก่อน ตำปลาแหลกแล้วพี่น้อง ปลามันนี่ นี่เบิ่ง ปลามันก็แหลกแล้วเนาะย่านกลางย่านกลาง นี่เฮาก็ตามด้วย หัวหอมหัวหอมเฮาก็ย่างแล้วกระเทียมเฮาก็ย่างแล้วพี่น้อง ปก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  โอ้เป็นตาแซ่บคักว่ะ อันนี้ตำนี่แหลกแล้วพี่น้อง ตำหอมแหลกแล้วเฮาก็ใส่บักพริกเลยใส่พริกขั่วเด้อจ้าพริกขั่ว ก็ใส่บักขามไปนำเลย ชึบ จะได้มีรสเปรี้ยวเนาะ เว้าน้ำลายไหล หืม อันนี้เห็ดเห็ดตามด้วยเห็ดจ้า ชึบ เห็ดตะไคร้เขานี่เขาจะมีกลิ่นหอม หอมเหมือนปลา เหมือนจะเป็นปลาเหมือนจะเป็นพริกไทยหอมลองย่างเบิ่งพี่น้องแต่จะหู้รสชาติของเขา ว่าแซ่บมาก อันนี้เราจะแบ่งไว้ แบ่งไว้เพื่อ จิ้มน้ำปรุงน้ำปลาจิ้มปลาร้าก็แซ่บเด้อพี่น้อง จิ้มปลาร้าก็แซ่บ เต็มครกเลย พี่น้อง ถ้าพริกนี่ พี่น้องจะใส่พริก พริกน้อยเฮาก็ได้เด้อ ต้องย่างก่อน พริกหยวกก็ได้พี่น้อง แซ่บคือกัน อันนี้หนูบ่มีพริก หนูบ่มีพริกหยวก บ่มีพริกน้อย มีอันใดก็ใส่อันนั้นล่ะ แต่เฮาก็มันแซ่บอะนะ เฮาก็อยากให้พี่น้องได้กินนำ พี่น้องตำ ตำแหลกแล้ว ก็เอามาใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า มันสิแซ่บเลย น้ำลายไหล ใส่ผงนัวหน่อยนึง ใส่ผงนัวหน่อยนึง นี่ผงนัวนิดนึงพอ ใส่หลาย ใส่หลายมันก็แซ่บ ใส่หน่อยมันก็แซ่บคือกัน แต่เราใส่หน่อยเดียว เอาเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง น่ากินบ่จ้า เสร็จแล้ว เอาพี่น้องเสร็จแล้วจ้า ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องว่าแซ่บบ่ อืม แซ่บๆพี่น้อง ไปกินเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกับผักเลย ไปกินกับข้าวเลย อืม อืม แซ่บๆพี่น้อง หนูฝากกดแชร์กดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้หนูแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า